สวัสดีครับ เช่นเคยครับ เมนูไม่ง้อน้ำมัน แล้วก็เมนูเจแต่ไม่จำเจเนาะ วันนี้จะทำมาม่าผัดฟองเต้าหู้ เจครับ เอ่อพอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ ขิงแก่สำคัญเลยครับขิงแก่ถ้าคนไม่ทานเผ็ดนะครับ ก็ต้องใส่ขิงแก่ผมจะใส่กระชาย ใบมะกรูดแล้วก็เม็ดพริกไทยสดแล้วก็พริกเอาไปโขลก พอหยาบนิดนึงครับ พอเสร็จแล้วก็เอาเต้าหู้ไปผัด เต้าหู้ไปผัดเมนูผมจะเน้นโปรตีนค่อนข้างเยอะนะครับไม่ค่อยเน้นแป้งไม่ค่อยเน้นคาร์โบไฮเดรตเนาะ อ่าแล้วก็เอาฟองเต้าหู้แห้งเอาไปพรมน้ำแล้วก็เอามาหั่น ฟองเต้าหู้โปรตีนก็เยอะครับ โปรตีนเยอะอยู่ มาผัดให้เข้ากันก่อน นะครับผมก็จะใส่กะหล่ำปีลงไปจะใส่ผักอะไรก็ได้ครับที่เราชอบเนาะ เราจะใส่เส้นมาม่าทีหลัง ผัดให้มันสุกก่อน พอเสร็จแล้วก็จะใส่ ซอสเห็ดหอมลงไปนะครับ ซอสเห็ดหอม ใส่ซอสฝาเขียว ผัดให้เข้ากัน พอสุกแล้วก็จะใส่เส้นมาม่าเจสุดท้ายเลยลงไปผัด ลวกให้สุกก่อนนะครับ โอเคครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับก็แล้วแต่บางคนอาจจะใส่ผงมาม่าเจลงไปเพิ่มเติมนะครับเพิ่มรสชาติ เป็นเครื่องปรุงของมาม่าเจอยู่แล้วครับเนาะ ใส่ไปด้วย ผมชอบทานรสจัด เมนูผมจะรสจัดทุกๆเมนูนะเกือบทุกเมนูเลย ถ้าใครไม่ต้องการใครไม่ทานรสจัดก็เว้นเรื่องพริกก็ได้ครับ โอเคครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เช่นเคยนะครับ you are what you eat นะครับ เมนูเจ แต่ไม่จำเจด้วย ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ